โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำตามสัญญาที่เคยพูดไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะผมว่าจะรีวิวแคนสาขาสองนะผมแคนวัดดวงสาขาสองนะผม ก็วันนี้มาทำตามสัญญาครับผม ก็ถ้าคลิปนี้ลงช้ายังไงก็ขออภัยมาที่ด้วยผมก็ไม่ค่อยจะมีเวลาสักเท่าไหร่นะผมส่วนมากก็นอนนะครับผมไม่มีเวลาเลยนอนอย่างเดียวเล่นเกมอย่างเดียวไม่สนใจอะไรเลยนะครับ <laughs> ก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยผมจะพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมผมคุณภาพคลิปอะไรอย่างนี้ ก็สามารถติดชมกันได้นะครับผม เราไปรับชมคลิปกันเลยครับผม
No, no.
โอ้ยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในรหัสหัวแคนสาขาสองแล้วนะครับผม เรามาเริ่มรีวิวจากหัวแคนสาขาสองเลยละกัน หัวแคนสาขาสองนะครับ วัดดวงฮานามินะครับผม คนนี้อย่างที่ผมเคยพูดไว้ใน อี พี ที่หนึ่งครับผม ว่าเขาทำ TikTok นะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูครับผม อ่า คนนี้นะครับผม ก็เข้าไปติดตาม follow ก็ได้ครับผม จุดประเด็นหลักๆประเด็นหลักๆเราก็คือ รีวิวนะครับผม เปิดคิวเดทตลอดชีพของทีมและคู่นะครับผม ดูกันเลย คิวเดททีม หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง อัตราเงิน สิบเก้าจุดแปดห้า นะครับผม ดูคู่สี คู่ก็จะเป็น หนึ่งจุดสองสาม อัตราเงิน สิบเก้าจุดสี่เจ็ด นะครับผม ก็วัดหัวแคนวัดดวงรายวันนะครับผมวัดดวงสาขาสองนะ เราไปดูคนต่อไปกันเลยครับผม คนต่อไปนะครับผม หลินวัดดวงนะครับผม หรือพี่หลินนะครับผม พี่หลินทำ TikTok นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับผม อ่า คนนี้นะครับผม ก็เข้าไปติดตาม follow กันได้ครับผม เอฟ ซี พี่หลินก็ไปติดตามผมได้เหมือนกันนะครับผม เราไปดูคิวเดทพี่แกดีกว่าครับผม คิวเดทพี่แกก็ หนึ่งจุดสองทุย ขออภัยครับ หนึ่งจุดเก้าศูนย์นะครับผม อัตราหัว ยี่สิบหกจุดหกศูนย์นะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้ผมอัตราหัว เราไปดูคู่ดีกว่าครับผม คู่ หนึ่งจุดสี่แปดผม อัตราหัว ยี่สิบห้าจุดสี่สี่นะครับผม ก็พี่ลินนะผม พี่ลินวัดลินวัดตัวนะผม เราดูกันนี้ กันก็เติมสามซีซั่นหลังนะผม ก็เข้าไปติดตาม follow ก็ได้ครับผม เราไปดูคนต่อไปกันเลย คนต่อไปนะผม มาร์ควัดดวงนะผม คนนี้เพิ่งเข้าแคนมาใหม่ เมื่อวันสองวันนี้ครับผม ก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมว่าเขาทำ TikTok หรือเปล่านะ ถ้าเขาทำ TikTok เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้กันเนาะ โอเคนะครับผม ก็ถ้าเขาทำ TikTok ก็ไปติดตาม follow กันได้ครับผม จุดประสงค์หลักๆเราคือ เปิดคิวเดทนะครับผม เราไปดูคิวเดทเขาเลยกันเลยดีกว่า คิวเดทีนะผม สองจุดห้าศูนย์ อัตราหัว สิบเจ็ดจุดห้าสอง นะครับผม คนนี้รู้สึกน่าสายอัดตัวนะผม เราไปดูแบบคู่กันดีกว่าครับผม คู่ก็จะเป็น หนึ่งจุดเจ็ด ทุย ขอไปครับ สองจุดหนึ่งเจ็ด นะผม อัตราหัว สิบเก้าจุดหนึ่งสี่ นะผม ก็ถือว่าใช้ได้ผม คิวเดส แต่ดูขั้นสิ ขั้นก็เติมเป็นบางซีซั่นนะผม รู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้เติมนะ ก็คนนี้ถ้าเขาทำ TikTok ก็สามารถไปติดตามเขาได้นะผม เราไปดูคนต่อไปกันเลยดีกว่า ถ้าคลิปนี้ผมพูดเร็วไปหรืออะไรไงก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วยครับผม ไปดูต่อไปกันเลย คนต่อไปนะครับผม แคลวัดดวงนะผม คนนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผม ว่าเขาทำ TikTok หรือเปล่านะ ถ้าเขาทำ TikTok เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้กันนะครับ โอเค ก็เข้าไปติดตาม follow กันได้ผม ถ้าเขาทำ TikTok นะ คนนี้ผมขออธิบายหน่อย ขอชี้แจงอะไรหน่อยนะครับผมว่า คือว่าผมเข้าแคนมาผมไม่ค่อยรู้จักใครนะผม ผมส่วนมากผมจะรู้จักแค่สาขาหนึ่งนะผม แล้วก็บางคนผมก็ไม่ไม่ได้ข้อมูลมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผม เพราะว่าผมไม่ค่อยสนิทนะ ก็ถ้าข้อมูลไหนผิดพลาด ผมอ่านชื่อใครผิด หรือยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม เราไปดูคิวเดสแพรวัดดวงกันดีกว่าผม คิวเดสทีนะผม ศูนย์จุดเก้าสอง นะผม อัตราหัว สิบแปดจุดเจ็ดสาม นะผม เราดูคู่ดีกว่า คู่ก็จะเป็น ศูนย์จุดแปดเก้า นะผม อัตราหัว สิบเจ็ดจุดแปดเก้า นะผม อุ้ย แปดเก้าเหมือนกันด้วย เดี๋ยวดูคันเซ อุ้ย คันไม่ได้เติมเลยนะผม ก็แพรวัดดวงนะผม คนนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำ TikTok หรือเปล่านะ เราไปดูคนต่อไปกันเลยครับผม คนต่อไปนะผม คิววัดดวงนะผม คนนี้ไม่ทำ TikTok นะ ผมถามน้องเขามาแล้วนะ ผมก็เสียใจด้วยนะครับ ก็คนนี้เขาไม่ได้ทำ TikTok แล้วก็ไปดูคิวเดสเขาเลยดีกว่าผม คนนี้เป็นผู้ชายนะ คิวเดสก็ หนึ่งจุดห้าห้า อัตรายิงหัว ยี่สิบสามจุดแปดศูนย์ นะผม เราไปดูคู่ดีกว่า คู่จะเป็น หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะผม อัตรายิงหัว สิบเก้าจุดสี่เก้า นะผม ก็ถือว่าใช้ได้นะผม เดี๋ยวดูขั้นซิ ขั้นก็เติมไปห้าซีซั่นนะผม ในแถบ เอ่อ ในแถบของขั้นเนี่ยมันจะแสดงแค่สิบ สิบเดือนนะผม หรือสิบซีซั่นนะ ก็เราไปดูคนต่อไปกันแล้วผม คนต่อไปนะผม ขวัญวัดดวงนะผม ขวัญวัดดวงทำ TikTok นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปมาให้ดูนะครับ โอเค คนนี้นะผม ก็เข้าไปติดตามกันได้นะผม ขวัญวัดดวงก็เป็น ไม่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นน้องสุดในแคนหรือเปล่า เพราะในแคน เพราะว่าในแคนไม่แน่ใจว่ามีอายุเท่าไหร่กันบ้างนะ ก็เราไปดูคิวเดสน้องเขากันเลยครับผม คิวเดสน้องขวัญนะผม หนึ่งจุดห้าห้านะผม อัตราหัว สิบเก้าจุดหนึ่งสามนะผม เราไปดูคู่ดีกว่า คู่จะเป็น หนึ่งจุดสามหก อัตราหัว ยี่สิบสองจุดหกเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่ง เราได้ไปดูขั้นดิ ขั้นก็เติมไปหกซีซั่นนะครับผม ก็เกิดถ้าถ้าเกิดเติมซีซั่นนี้ อีกซีซั่นหนึ่งนี้เติมครบสี่ซีซั่นนี้แถบแถบทองเลยนะ สวยนะ ก็เราไปดูคนต่อไปกันเลยครับ คนต่อไปนะผม โมชิวัดดวงนะผม คนนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำ TikTok หรือเปล่านะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไว้ว่าเออผมไม่ค่อยรู้จักใครเนาะในแคนสาขารายวันนะผม ก็เราไปดูคิเดสโมชิวัดดวงกันดีกว่าครับผม คิวเดสทีมนะผม ศูนย์จุดเก้าสอง อัตราหัว สิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ นะผม เราไปดูคู่เลย คู่ก็จะเป็น ศูนย์จุดแปดสอง อัตราหัว สิบเจ็ดจุดสามหก นะครับ แล้วก็ไปดูขั้นกันบ้างดีกว่า อุ้ยขั้นเติมสองซีซั่นเองนะครับ รู้สึกว่าจะหันมาเล่นสองซีซั่นหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เราไปดูคนต่อไปกันเลยดีกว่า คนต่อไปนะผม ดิวบูวัดดวงนะผม คนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำ TikTok หรือเปล่านะผม ถ้าเขาทำ TikTok เดี๋ยวผมจะขึ้นรูป TikTok มาให้ครับผม โอเค ก็ถ้าเขาทำ TikTok ก็ไปตาม follow กันได้นะผม เพราะว่าจากนี้ผมเคยแจ้งว่าผมสนิทไม่กี่คนหรือสนิทไม่หมดครับผม ข้อมูลไหนที่ผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ ผมอาจเชื่อผิดก็ขออภัยมาณที่นี้กันด้วยนะผม เราไปดูคิวเดสเขากันเลยดีกว่า คิวเดสทีนะผม หนึ่งจุดหกสองนะผม อัตราหัว ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า นะครับ เราดูคู่นี้ดีกว่า โอ้ยกดไม่ติดเลย คู่จะเป็น หนึ่งจุดหกสอง อัตราหัว ยี่สิบสามจุดสามหก นะครับ ก็คนนี้ครับผม เดียวบูวัดดวง เราไปดูคนต่อไปกันเลยครับ คนต่อไปนะผมเผาวัดดวงนะครับผม คนนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำ TikTok หรือเปล่านะครับผม แล้วถ้าทำ TikTok เดี๋ยวผมจะขึ้นรูป TikTok ไว้ให้นะผม โอเคก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับ อุ้ย เยสมีหมวก F ด้วย ใช่หมวกนี้ไหมที่เขาเลอะ ใช่ไหมวะ เฮ้ยสวยอะ เฮ้ยขอโทษครับเรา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 หลุดกรอบไปเยอะละ เราไปดูคิดได้กันบ้างดีกว่านะครับผม คิดได้ทีนะผม สองจุดหนึ่งสี่ นะผม อัตราหัว สิบแปดจุดสี่เจ็ด นะครับ เราไปดูคู่ดีกว่า คู่จะเป็น หนึ่งจุดหกสอง นะครับผม อัตราหัว สิบห้าจุดห้าสอง นะ ก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับ ว่าเขาทำ TikTok หรือเปล่านะ ผมไม่ค่อยรู้นะ ขั้นก็เติมไปสี่ซีซั่นนะครับ ก็ถ้าเกิดมีไมค์ไมค์ผมดังกึกกึกกักกักก็ไม่ต้องแปลกใจนะผมคือ ผมขยับไมค์นะเพราะว่ามันหลุดนะ มันหลุดจากหูนะ ก็ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม เราไปดูคนต่อไปกันเลยครับ คนต่อไปนะครับผม เบสวัดดวงนะผม คนนี้อย่างที่อย่างที่บอกครับ ผม ไม่รู้ว่าเขาทำ TikTok หรือเปล่านะ ถ้าเขาทำ TikTok เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ครับผม โอเค ถ้าทำ TikTok ก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับผม เราไปดูคิวเดสกันเลยดีกว่า โอ้ย กดไม่โดนเลย คิวเดส หนึ่งจุดสี่หกนะผม อัตราหัว ยี่สิบสองจุดสองหนึ่ง นะครับ เราไปดูคู่ดีกว่า คู่จะเป็น หนึ่งจุดห้าหก อัตราหัว ยี่สิบสามจุดสี่เก้า นะครับ ไหนดูขั้นซิ ขั้นก็เติมกี่ซีซั่นเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ซีซั่นนะครับ ก็เบสวัดดวงนะผม ถ้าใครติดตามก็สามารถติดตามกันได้นะครับ เราไปดูคนต่อไปกันเลย คนต่อไปนะครับผม คลุยวัดดวงนะผม คลุยวัดดวงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพี่เขาทำ TikTok หรือเปล่านะครับผม ก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไปโผล่ในคลิปพี่แปมบ่อยๆนะเราไปดูคีเดพี่แกกันดีกว่า อุ้ยคีเดเอาเรื่องอยู่ คีเดก็จะเป็น สองจุดสามสี่ นะครับผม อัตราหัว สิบสี่จุดหกศูนย์ นะครับ เราดูคู่กันดีกว่า คู่ก็จะเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสี่ นะผม อัตราหัว สิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับผม เราไปดูขั้นกันดีกว่า ขั้นก็เติมซีซั่นเดียวนะผม คือซีซั่นนี้นะ ก็คุยวัดดวงนะผม เราไปดูคนต่อไปกันเลยครับ คนต่อไปนะผม วัดดวงแฟนมินนะผม คนนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมว่าทำ TikTok หรือเปล่านะ ถ้า TikTok เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกันนะผม โอเค ถ้าเขา TikTok ก็ไปติดตามกันได้นะครับผม เราไปดูคิวเดสกันดีกว่าครับผม คิวเดสหนึ่งจุดห้าศูนย์นะผม อัตราหัวสิบสามจุดห้าสองนะผม เราไปดูคู่ดีกว่า คู่ก็จะเป็น หนึ่งจุดสี่สอง อัตราหัวสิบแปดจุดสองเก้านะครับ ขั้น ขั้นก็เติมไปสองซีซั่นนะครับผม เราไปดูคนต่อไปกันเลยครับ คนต่อไปนะผม วัดดวงฮันนะครับผม วัดดวงฮันน่าจะทำ TikTok นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องเขาทำ TikTok หรือเปล่า ตอนนี้ต่อเดี๋ยวผมขึ้นรูปมาให้ครับผม โอเค ก็เข้าไปติดตามก็ได้ผมถ้าน้องเขาทำนะ เราไปดูคีเดสน้องเขาดีกว่าครับผม คนนี้ก็เป็นผู้ชายนะ อุ้ยใช้ได้นะครับผม อัตรา คิว ดี เอส นะครับผม สามจุดศูนย์หนึ่งครับผม อัตราหัว ยี่สิบเอ็ดจุดสามสี่ นะครับผม เราไปดูคู่ดีกว่า คู่ก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้าสาม นะครับผม อัตราหัว ยี่สิบเอ็ดจุดแปดหก นะครับผม เราไปดูขั้นดีกว่า ขั้นก็เติมไปห้าซีซั่นนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เราไปดูคนต่อไปกันเลยครับผม คนต่อไปนะครับผม อาซอวัดดวงนะครับผม คนนี้ทำ TikTok นะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นรูป TikTok มาให้ดูครับผม โอเค คนนี้นะผม ก็เข้ามาติดตาม follow กันได้นะครับผม เราไปดูคีเดสกันดีกว่า คิวเดสทีมก็จะเป็น ศูนย์จุดแปดห้า นะครับผม อัตราของ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเจ็ด นะครับผม เราไปดูแบบคู่กันดีกว่าครับผม คู่ก็จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดสาม ครับผม อัตราของ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดหนึ่ง นะครับ เราไปดูขั้นกันดีกว่าครับผม ขั้นก็เติมมาสองซีซั่นนะ ก็เราไปดูคนต่อไปกันเลยครับผม คนต่อไปนะผม หยกวัดดวงนะผม ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หยกวัดดวงผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าทำ TikTok หรือเปล่านะ ก็เราไปดูคลิปได้กันเลยครับผม คลิปได้ก็จะเป็น หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะผม อัตราหัว ขอไปครับ คลิปได้ก็จะเป็น หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะผม อัตราหัว สิบสองจุดสองหนึ่ง นะครับ ก็เราไปดูคนต่อไปกันเลย เอ้ย ทุย เราไปดูคู่ดีกว่าครับผม จะไปคนต่อไปได้ไง โอ้โห ไม่ไหวเลย มาอัดคลิปตอนนี้คืนนี้เออจัดเลยผม คู่ก็จะเป็น ศูนย์จุดเก้าสาม ผม อัตราหัว สิบสองจุดเก้าหก นะครับ วันนี้ก็ดูขั้นหน่อย ขั้นก็เติมไปสามซีซั่นนะครับผม แล้วก็ไปดูคนต่อไปกันเลยครับผม คนต่อไปนะผม ยูอิวัดดวงนะครับผม คนนี้ผมก็ไม่รู้จักเหมือนเช่นเคยนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเขาทำ TikTok หรือเปล่า ถ้าทำถ้าเขาทำ TikTok เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้แล้วกันนะครับผม นะครับ ก็ตาม follow กันได้ผมถ้าเขาทำนะ เราไปดู คิดเดเขาดีกว่า คิดเดเขาจะเป็น ศูนย์จุดหกสอง นะผมอัตราหัว สามสิบจุดสองหนึ่ง นะครับผม เราไปดูแบบคู่กันบ้าง คู่ก็จะเป็น ศูนย์จุดแปดสาม ผมอัตราหัว สามสิบสองจุดแปดเจ็ด นะครับ เราดูขั้นสิ ขั้นเติมไปสองซีซั่นนะครับผม ก็เราไปดูคนต่อไปกันเลยครับผม คนต่อไปนะผม มิววัดดวงนะครับผม คนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าทำ TikTok หรือเปล่านะครับผม ถ้าทำ TikTok เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้ครับผม โอเคนะครับผม ถ้าเขาทำ TikTok ก็ไปติดตาม Follow กันได้นะครับผม เราไปดูคิวเดเขาดีกว่าครับผม คิวเดเขาก็จะเป็น หนึ่งจุดหกเก้า นะครับผม อัตราหัว ยี่สิบจุดหนึ่งหก นะครับ เราดูคู่ดีกว่า คู่ก็จะเป็น ศูนย์จุดแปดห้า นะผม อัตราหัว สิบเจ็ดจุดสามห้า นะครับ เราไปดูขั้นกันดีกว่า ขั้นนี้ก็จะเป็น ทุย ขั้นก็จะเป็นอะไรล่ะ ขั้นก็เติมมาสามซีซั่นนะครับ แล้วก็ไปดูคนต่อไปกันเลยครับผม คนต่อไปนะผม วัดดวงซอรี่นะครับผม คนนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมว่าทำ TikTok หรือเปล่านะผม ถ้าเขาทำ TikTok เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะผม เคนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะผม ผมไม่ค่อยรู้จักใครนะ ย้ำแล้วย้ำอีกย้ำอยู่นั่นแหละกูเนี่ย <laughs> เราไปดูคีย์กันแล้วผม คีย์ก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์สาม ผม อัตราหัว สิบสี่จุด โอ้เชิญไม่หยุดเลยเข้ารหัสฮานามิมันเนี่ย อัตราหัวก็จะเป็น หนึ่งทุย สิบสี่จุดหกเก้า นะครับผม ของคู่ก็จะเป็น ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ครับผม อัตราหัว สิบแปดจุดสามหก นะครับ เราไปดูขั้นกันดีกว่าครับผม ขั้นก็เติมมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ เจ็ดขั้น เจ็ดซีซั่นนะครับผม เราไปดูคนต่อไปกันเลยครับผม คนต่อไปนะผม โมเล่วัดดวงนะผม ถ้าผมอ่านผิดอ่านชื่อผิดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะ อุ้ยเชิญไม่หยุดเลย อืม เราไปดูคลิปเขาเลยดีกว่าครับผม ทีนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดแปดสี่ นะผม อัตราโง่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสี่ นะครับผม เราไปดูคู่นี้ดีกว่า คู่ก็จะเป็น ศูนย์จุดหกสอง อัตราโง่ ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ นะครับ ไปดูขั้นกันดีกว่าครับผม ขั้นก็เติมมาสามซีซั่นนะครับผม เราไปดูคนต่อไปกันเลยครับผม อาจจะรีบหน่อยนะ ว่าแบตใกล้จะหมดละ คนต่อไปนะผม บุ้งวัดดวงนะผม คนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเช่นเคยครับว่าทำ TikTok หรือเปล่า แต่น่าจะไม่ได้ทำนะ เพราะว่าส่วนมากสาขาสองเขาไม่เขาไม่ทำ TikTok กันนะครับผม เราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผม เคก็จะเป็น ศูนย์จุดแปดหก นะผม อัตราหัว สิบห้าจุดหนึ่งแปด นะครับ เราไปดูคู่กันดีกว่า คู่ก็จะเป็น ศูนย์จุดหกเจ็ด นะผม อัตราหัว สิบสามจุดเก้าศูนย์ นะครับ ก็เราไปดูขั้นกันเลยครับผม ขั้นเติมไปซีซั่นเดียวนะผม ก็ซีซั่นนี้นะ ซีซั่นเดียวเลย เราไปดูคนต่อไปกันแล้วผม คนต่อไปนะครับผม ฟ้าวัดดวนนะผม คนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเช่นเคยครับว่าทำ TikTok หรือเปล่านะผม เราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผม คลิปก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้าสี่ ครับผม อัตราหัว สิบแปดจุดสี่สาม นะครับ เราดูคู่ดีกว่า โอ้ยกดไม่ติด คู่ก็จะเป็น หนึ่งจุดหกห้า นะผม อัตราหัว สิบแปดจุดสี่เก้า นะครับผม ไปดูขั้นกันดีกว่า ขั้นก็ไม่ได้เติมเลยนะครับผม เราไปดูคนต่อไปกันแล้วผม คนต่อไปนะผม ต้นวัดดวงนะครับผม คนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำ TikTok หรือเปล่า ถ้าทำ TikTok เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ผม โอเค ก็ถ้าเขารับจะก็ไปสามารถไปติดตาม follow กันได้นะครับผม เราไปดูคีเดตตลอดชีพกันดีกว่าครับผม คีเดตก็จะเป็น หนึ่งจุดหกสี่นะผม อัตราหัว สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ นะครับผม เราไปดูของคู่กันดีกว่า คู่ก็จะเป็น หนึ่งจุดสี่สาม ผม อัตราหัว ยี่สิบสี่จุดศูนย์เจ็ด นะครับ เราก็ไปดูขั้นกันบ้าง อุ้ยขั้นแถบทองว่า เย่ได้อยู่ ก็เราไปดูคนต่อไปกันแล้วผม คนต่อไปนะครับผม ยูมิวัดดวงนะครับผม คนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำ TikTok หรือเปล่า ถ้าทำ TikTok เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ โอเค ก็สามารถเข้าไปติดตาม follow กันได้นะครับ เราไปดูคีเดตตลอดชีพดีกว่าครับผม คีเดตก็จะเป็น หนึ่งจุดแปดสองนะผม อัตราหัว สิบแปดจุดหกสอง นะครับ เราไปดูคู่กันดีกว่า คู่ก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะผม อัตราหัว สิบแปดจุดห้าหก นะครับผม เราไปดูขั้นบ้าง ขั้นก็เติมมาสี่ซีซั่นนะครับผม ถ้าอะไรผมพูดผิดอะไรประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผม เพราะผมง่วงนอนนะ เราไปดูคนต่อไปกันแล้วผม คนต่อไปนะผม นัดวัดดวงนะครับผม คนนี้ทำ TikTok นะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นรูปมาให้นะผม โอเค เข้าไปติดตาม follow กันได้นะครับผม ก็เราไปดูคีเดเขาดีกว่าครับผม คีเดก็จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะผม อัตราหัว สิบแปดจุดศูนย์เจ็ด นะครับ เราไปดูคู่กันดีกว่า โอ้ยก็ไม่ติด คู่ก็จะเป็น ศูนย์จุดแปดสาม ผม อัตราหัว สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ เราไปดูขั้นในบ้านดีกว่า ขั้นก็เติมมาสองซีซั่นนะครับผม เราไปดูคนต่อไปกันแล้วผม คนต่อไปนะผม วัดดวงซากุระนะครับผม คนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำ TikTok หรือเปล่านะครับทำ TikTok เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ครับผม โห ก็เข้าไปติดตาม follow นะเขาทำ TikTok นะ ผมก็พูดรัวไปเกิน รัวเกินไป ก็ขออภัยที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะผม เพราะว่ามันดึกนะเดี๋ยวผมให้ดูเวลานะ นี่ครับผม เที่ยงคืนห้าสิบอ่ะนะ ก็อาจจะมีเออเออเลอะๆบ้างนะ ผมก็เริ่มง่วงละ ก็อัตรางงทุยอัตรางงเนี่ยผมผมเออนะจริงคนดู <laughs> อัตราสังหารตายคิวเดียนะผม หนึ่งจุดเจ็ดสามนะผม อัตรางอสิบเก้าจุดศูนย์ห้านะครับ เราไปดูคู่ดีกว่า คู่ก็จะเป็น หนึ่งจุดสองเจ็ดนะผม อัตราหัว ยี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์นะผม เราไปดูขั้นมาดีกว่า ขั้นก็เติมมาสามซีซั่นนะครับผม เฮ้ยเถอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เฮ้ยเล่นเล่นเก้าเฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดแปดซีซั่นนี่หว่าเล่นมาแปดซีซั่นเองนะครับคนนี้ ก็เราไปดูคนต่อไปกันเลยผม คนต่อไปนะครับผมไอซ์วัดดวงนะครับ คนนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำ TikTok หรือเปล่านะผม โอเค เราไปดู คิว ดี เอส เขาดีกว่าครับผม คิว ดี เอส สามจุดหนึ่งห้าผมอัตราหัว สิบแปดจุดแปดห้า นะครับผม เราไปดูคู่ดีกว่า คู่ก็จะเป็น สองจุดสี่หกนะผม อัตราหัว สิบห้าจุดเก้าเก้า นะครับ เราไปดูขั้นนี้เดี๋ยวขั้นน่าจะแถบทองนะ แถบทองนะผม แต่ เล่นมาแค่เจ็ดซีซั่นนะครับ อุ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อุ้ยเล่นเจ็ดซีซั่นเวลเกือบหกสิบแล้ว อุ้ยเล่นขยันเล่นเหมือนกันนะเนี่ย ผมเล่นมากี่กี่ปีวะ น่าจะเกือบสองปีแล้วผม ผมเล่นมาเกือบสองปีไม่หกสองเองนะ อุ้ยไวเหมือนกันนะ ขยันเล่นนะครับคนนี้ ก็เราไปดูคนต่อไปกันได้ผม คนสุดท้ายแล้วนะ คนต่อไปคนสุดท้ายและไม่ท้ายสุดนะครับผม คนนี้ นัดวัดดวงนะผม คนนี้ทำ TikTok เหมือนกันนะผม เดี๋ยวผมรูปให้ โอเค ก็เข้าไปติดตาม follow กันได้นะครับผมสำหรับคนนี้นะ ก็เราไปดูคิวเดสดีกว่าผม คิวเดส หนึ่งจุดเก้าเจ็ดนะผม อัตราหัว ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับ เราดูคู่กันดีกว่า คู่ก็จะเป็น ศูนย์จุดแปดสาม นะผม อัตราหัว สี่สิบ นะครับ ทำไมมีนัดสองนัดว่างในแคนสาขาสอง ขั้นก็เติมมาสองซีซั่นนะผมเล่นมากี่ซีซั่นเอ่ย หกซีซั่นนะครับผม
Nope.
ก็หมดแล้วผมจากของสาขาสองนะเดี๋ยวผมให้ดูเลยหมดแล้วจริง ผมรีวิวทุกคนนะก็ถ้าข้อมูลไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัย มาณที่นี้ด้วยนะครับผม
Nope.
ก็เป็นยังไงกันบ้างผมสำหรับคลิปในวันนี้ผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเนี่ยผม สำหรับคำติชมใดที่มีสาระผมก็จะกลับนำกลับไปแก้ไขกลับไปปรับปรุงตัวเองนะครับผม ก็ขอกราบขอบพระคุณคนที่ ติดติชมหรือคนในแคนที่เข้ามาดูหรือว่าไงอะไรยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆผม ทุกยอดวิวคือกำลังใจของผมนะผมไม่สนยอดไลค์ไม่สนอะไรผมทำเพื่อว่า ผมชอบผมอยากทำนะผมผมไม่ได้ทำเพื่อยอดไลค์เพื่อกระแสตอบรับเพื่อเกาะแคนดังอะไรดังก็แล้วแต่ผมทำเพราะผมชอบนะครับก็ขอชี้แจงตรงนี้แล้วกันเนาะ ไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดีหรืออะไรครับผมผมชอบจริงๆนะ ก็ขอฝากจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม ก็รอชม part หน้าว่ามีจะมีคลิปอะไรนะผม ก็สัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้จะขยันลงคลิปให้ดีกว่านี้เมื่อที่พร้อมนะผมตอนนี้ผมยังไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่อยากปล่อยช่องให้มันไปนานนะผมอาจจะมีไฮไลท์มาแทรกมั่งอะไรมั่ง แล้วเจอกันนะผม See you again.